เขาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแล้วก็ถูก ยกย่องว่าอาจจะต้องไปถึงเทียบชั้นในระดับตำนานอย่างอลัน เชียเรอร์ แต่สุดท้าย ชีวิตดำดิ่งครับ มันไม่ใช่ดำดิ่งเพียงแค่ว่าล้มเหลวในโลกของฟุตบอลนะครับ แต่เขาเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีความมากมาย ตั้งแต่คดีเล็กๆอย่างลักขโมย ไล่ไปถึงในคดีแบบว่ารุนแรงอย่างข่มขืน ยาเสพติด แก๊งสเตอร์ เหลือเชื่อครับว่าเกิดขึ้นใน ชีวิตของผู้ชายคนนี้ครับ ไนล์ เรนเจอร์ ที่ว่ากันว่าคุกกี่ครั้งก็ขังไม่อยู่ นี่คือแบดบอยหมายเลขหนึ่งตลอดกาลของฟุตบอลอังกฤษครับ
Main Stand Stories เรื่องราวกีฬาที่มากกว่าผลการแข่งขัน Footballista by จิตรกร ศรีคำเครือ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ Footballista ครับ เดี๋ยวผมจิตรกร ศรีคำเครือนะครับ และนี่คือเรื่องเล่าจากคนบ้าบอลครับ ในวงการฟุตบอลอังกฤษนะครับ มีนักเตะในระดับแบดบอยอยู่มากมายครับ และถ้าเราแบบ เอาเคาะเฉพาะในที่ของนิวคาสเซิลนะครับ หนึ่งในสโมสรใหญ่เนี่ยนะฮะ เราก็อาจจะนึกถึงชื่อของพอลแกสคอยอ่ะ โจอี้บาตันอ่ะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าเคยอยู่ที่นิวคาสเซิลนะครับ แต่ว่าวันนี้เนี่ยมีอีกหนึ่งชีวิตของนักเตะคนหนึ่งครับจากนิวคาสเซิล ที่โลดโผนเหลือเกินครับ เขาเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงแล้วก็ถูก ยกย่องว่าอาจจะต้องไปถึงเทียบชั้นในระดับตำนานอย่างอลัน เชียเรอร์ แต่สุดท้าย ชีวิตดำดิ่งครับ มันไม่ใช่ดำดิ่งเพียงแค่ว่าล้มเหลวในโลกของฟุตบอลนะครับ แค่ตกไปเล่นในทีมระดับล่างๆ ไม่ใช่แค่นั้นครับ แต่เขาเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องกับคดีความมากมาย ตั้งแต่คดีเล็กๆ อย่างลักขโมย ไล่ไปถึงในคดีแบบว่ารุนแรงอย่างข่มขืน ยาเสพติด แก๊งสเตอร์ เหลือเชื่อครับว่าเกิดขึ้นใน ชีวิตของผู้ชายคนนี้ครับ ไนล์ เรนเจอร์ ที่ว่ากันว่าคุกกี่ครั้งก็ขังไม่อยู่ นี่คือแบดบอยหมายเลขหนึ่งตลอดกาลของ ฟุตบอลอังกฤษครับ เรนเจอร์เกิดที่แหล่งเสื่อมโทรมทางตอนเหนือของกรุงลอนดอนครับ แต่ว่าโอ้โห เก่งกาจเหลือเกินครับในเชิงของลูกหนัง จนกระทั่งได้เข้าไปเรียนในโรงเรียน Alexandra Park School นะครับ ซึ่งเป็นโรงเรียนอยู่ในเครือข่ายของสโมสรคริสตัล พาเลซ แต่สุดท้ายนะครับ เขาถูกเรียกตัวจากทางเซาท์แฮมป์ตันเพื่อไปทดสอบฝีเท้า แล้วก็ได้รับเข้าไปอยู่ในทีมช่วยชนของเซาท์แฮมป์ตัน ทว่าอยู่ได้เพียงแค่ สิบเอ็ด สัปดาห์ครับ ก็เริ่มออกรายครั้งแรก คดีแรกของเขาเนี่ยคือการลักขโมยครับแต่มันหนักหน่วงตรงที่ว่ามันเป็นการลักขโมยอย่างเต็มรูปแบบครับ ด้วยการพกปืน และข่มขู่ด้วย หนักหน่วงมากครับ หนักหน่วงมาก ถึงตรงนั้นเนี่ยเซาท์แฮมป์ตัน พยายามลองเสี่ยงดูครับเพราะว่าผลงานในสนามของเรนเจอร์นั้นมันสุดยอดเหลือเกิน มันน่าจะเติบโตขึ้นไปเป็นนักเตะในระดับที่มีชื่อเสียงระดับท็อปได้ แล้วก็น่าจะสร้างมูลค่าให้กับสโมสรได้ เลยตัดสินใจช่วยเหลือครับด้วยการหาทีมทนายที่เก่งที่สุดเนี่ยนะฮะ เข้ามาว่าความอย่างไรก็ตามครับ สุดท้ายเรนเจอร์ก็ต้องเข้าไปอยู่ในสถานพินิจเป็นครั้งแรกและเมื่อออกมาจากที่นั่นครับเขาก็ได้ไปทดสอบฝีเท้าในทีมชุดเยาวชนกับนิวคาสเซิลเมื่อปี สองพันแปด ช่วงตรงนั้นเนี่ยนิวคาสเซิลมีเดนิสไวท์ครับเป็นประธานเทคนิคของทีมอยู่เดนิสไวท์ยุคฟุตบอลแบบยุค เก้าสิบ ก็น่าจะจำกันได้ดีอยู่นะฮะอดีต ผู้เล่นมิดฟิลด์ร่างเล็กที่มีความขยันทุ่มเทเหลือเกินโด่งดังมากับวิมเบิลดันนะครับจนกระทั่งไปเป็นกัปตันทีมของเชลซี ซึ่ง ชีวิตของเดนิสไวท์ก็ก็ประมาณนึงครับ โดดเด่นในเรื่องนี้ประมาณหนึ่งนะฮะอาจจะเป็นแบบเคมีมันตรงกันคนพันธุ์เดียวกัน เดนิสไวท์ก็เลยผลักดันครับเพื่อให้เกิด การเซ็นสัญญากับ Nile Ranger เกิดขึ้นและมันก็ทำให้นิวคาสเซิลรู้สึกตื่นตาตื่นใจมากครับกับผลงานของเด็กคนนี้ครับริชาร์ดมันนี่ครับคนนี้เนี่ยเป็นผู้อำนวยการอะคาเดมี่ของนิวคาสเซิลในยุคนั้นบอกว่าดีใจมากครับกับการได้นักเตะพรสวรรค์สูงอย่างเรนเจอร์เข้ามาอยู่ในทีมและเขาตั้งเป้าว่า ถ้าเติบโตไปถึงในระดับท็อปได้เนี่ย Nile Ranger น่าจะกลายเป็นนักเตะที่ คล้ายคลึงกับเอ็มมานูเอล อเดบายอร์ด้วยรูปร่างสูงโปร่งนะฮะ ผอมบางแต่ว่ามีความแข็งแกร่งและมีเทคนิคทักษะเป็นเลิศเรนเจอร์เริ่มต้นในชุด ยู สิบเก้า ของนิวคาสเซิลครับยิงไป ยี่สิบสอง ประตูซึ่งผู้จัดการทีมของนิวคาสเซิลในยุคปี สองพันเก้า ก็คือเควิน ดีแกนกับโจคินเนียครับซึ่งทั้งสองคน happy มากครับกับการมี เด็กดาวรุ่งคนหนึ่งครับที่กำลังสร้างผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ทั้งสองคนก็แวะเวียนเข้ามา เช็คฟอร์มของ Nile Rangers และพยายามจะหาโอกาสที่เหมาะสมเพื่อดึง Nile Ranger ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ แต่ปรากฏว่า โดนไล่ออกทั้งสองคนครับในปีนั้นเพราะนิวคาสเซิลเจอมรสุมหนักหน่วงเหลือเกิน สุดท้ายคนที่เข้ามากอบกู้สถานการณ์ก็คืออลัน เชียเรอร์ครับเข้ามาคุมทีมในช่วงหกเกมสุดท้ายของฤดูกาล และเมื่ออลัน เชียเรอร์เข้ามานี่คือ วีรบุรุษของ The Magpie ครับนี่คือขวัญใจเบอร์หนึ่งตลอดกาลของทูนอาร์มี่เชียเรอร์ก็ได้ยินเสียงชื่นชมของ Nile Ranger เนี่ยมาจากหลายๆคน ทำให้เขาลงไปดูในชุดทีมสำรองบ่อยครั้ง แล้วก็ถึงขั้นว่าไปคุยส่วนตัวเลยนะครับบอกว่าทำงานหนักต่อไปหนูเมื่อถึงเวลาเหมาะสมเนี่ยโอกาสจะมาหานายเอง โอ้แค่นี้ก็ Nile Ranger ก็เป็นปลื้มมหาศาลแล้วครับที่ขวัญใจเบอร์หนึ่งตลอดกาลของสโมสรเนี่ยที่เป็นตำนานด้วยนะฮะ ลงมาคุยกับเขาด้วยตัวเองแล้วก็ให้กำลังใจแล้วก็พร้อมที่จะผลักดันขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ไม่นานนักครับเรนเจอร์ก็ได้สัญญาฉบับใหม่ครับสามปีครึ่ง จากนิวคาสเซิล เป็น รางวัลตอบแทนที่สร้างผลงานในทีมชุดเยาวชนได้อย่างยอดเยี่ยม แล้วอลัน เชียร์เรอร์ก็เรียกเขาสู่ทีมชุดใหญ่เป็นไปตามคาดครับ ใน หก เกมสุดท้ายในฐานะการเป็น อาวุธลับ เป็น super sub เป็นโจ๊กเกอร์ลงไปเพื่อเปลี่ยนเกมต่างๆ แม้ว่าสุดท้ายนิวคาสเซิลต้องตกชั้นนะครับ เพราะว่าปีนั้นเนี่ยมันหนักหน่วงเหลือเกิน แต่เรนเจอร์ก็กลายเป็นตัวหลักของทีมในการต่อสู้บนเวทีแชมเปี้ยนชิพครับ ปี สองพันสิบ ถือว่าเป็นปีที่ยอดเยี่ยมมากๆครับของเรนเจอร์ครับ เขากลายเป็นตัวหลักของสโมสรนิวคาสเซิลแล้วก็มีคู่ขาอย่างแอนดี้แคโรช่วยกันถล่มประตูครับ พานิวคาสเซิลกลับสู่พรีเมียร์ลีกได้อีกครั้งหนึ่ง แน่นอนครับ พอขึ้นมาสู่ลีกสูงสุดปุ๊บ เม็ดเงินก็มีสภาพคล่องมากขึ้นนะฮะเขาได้รับสัญญาฉบับใหม่อีกครั้ง พร้อมกับ ค่าเหนื่อยค่าจ้างที่สูงขึ้น คราวนี้แหละครับ พอมันมีเม็ดเงินเข้ามา มีตัวเลขที่มันสูงเข้ามา มันเหมือนแบบ ไปปลุกวิญญาณร้าย ของเรนเจอร์นั้น กลับมาอีกครั้งหนึ่ง เขาเริ่มกลับมาคบกับเพื่อนกลุ่มเดิมๆครับที่เป็นกลุ่มแก๊งสเตอร์นะฮะ เริ่มเข้าถึงความรุนแรงมากขึ้น เริ่มมีเรื่องมีราวมากขึ้น ซึ่งในช่วงเวลาเดียวกันนั้นนะครับ โลกโซเชียลโลกออนไลน์ก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ผลงานแรกของเรนเจอร์ หลังจากที่พานิวคาสเซิลขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกคืออะไรรู้ไหมฮะ การโพสต์รูปถือปืน ลงในโลกออนไลน์ครับ มันเป็นการถือปืนแบบ ถ้านึกไม่ออกก็อาจจะเป็นคล้ายๆเหมือนหน้าปกในเกม จี ที เอ ครับ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องปกติที่นักฟุตบอลเขาทำกัน อารันพาดิลครับเทรนเนอร์ของนิวคาสเซิลในยุคปี สองพันสิบ เริ่มรู้สึกเหนื่อยหน่าย กับวิธีการทำงาน ของนายเรนเจอร์คนนี้ นอกจาก สังสรรค์มากขึ้น กลับไปคบเพื่อนกลุ่มเดิมมากขึ้น วินัยก็เริ่มหย่อนยานมากขึ้น ทัศนคติติดลบ และเกิดขึ้นอย่างบ่อยครั้งครับ เข้ามาสายที่สุดในการซ้อม บางวันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย โดยไม่แจ้งเหตุผล แม้ว่าจะได้โอกาสจากอารันพาดิวลงเล่นถึง สิบแปด นัดนะครับ แต่สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ไหวจริงๆครับ อารันพาดิวบอกว่าสิ่งแรกที่นายจะต้องทำคือ ขอแค่มาซ้อมให้ทันเวลาก่อน แล้วที่เหลือทุกอย่างมันจะดีขึ้นเอง แต่ถ้าไม่ได้ ทุกอย่างจบฐานะของคนที่ผ่านโลกมาก่อนนะฮะอารันพาดิวอ่านขาดมากครับ เพราะว่านายเจอร์ไม่เคยทำได้เลยครับ ไม่เคยทำได้เลย หลังจากนั้นดำดิ่งลงไปเรื่อยๆครับ สัญญาของเขาเหลืออีกหลายปีครับ จะไปแคร์อะไร เพราะว่าทุกสัปดาห์ก็จะมีเงินโอนเข้ามาอยู่เรื่อยๆ แม้ว่ามันอาจจะต้องโดนหักค่าซ้อมสายค่าผิดวินัยค่าพฤติกรรมนู่นนี่นั่น แต่มันก็เพียงพอให้เขาใช้ชีวิตอย่างสุขสบาย และหลังจากนั้นคดีความก็ ค่อยๆเติบโตขึ้นอย่างเรื่อยๆครับ สองพันสิบเอ็ด ครับ เขาถูกจับในข้อหาทำร้ายร่างกายและปล่อยให้คู่กรณีเนี่ยนอนหมดสติอยู่ที่พื้นถนน พอเกิดเรื่องนี้ขึ้นปุ๊บนิวคาสเซิลก็ลงดาบทันทีครับ ลงโทษทางวินัยด้วยการลดชั้นให้ไปซ้อมกับทีมสำรอง ขณะที่เส้นทางของคู่หูในตำแหน่งตัวจริงอย่างแอนดี้แคโรนั้นย้ายไปอยู่กับลิเวอร์พูลครับ ด้วยค่าตัว สามสิบห้า ล้านปอนด์ หลังจากคดีทำร้ายร่างกาย สอง เดือนครับ เขาถูกจับอีกครั้งนึงครับในคดี ดื่มเหล้าในที่สาธารณะคราวนี้โดนลงโทษอีกลงไปซ้อมกับทีมสำรองอีกสามเดือนครับทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากครับเรียกว่าอยู่ในช่วง top form ของ Nile Ranger ได้เลยครับคดีต่อมาคือใช้วาจาเหยียดเพศใน Twitter ครับโดน เอฟ เอ สั่งปรับเงินมหาศาลอีกตามด้วยคดีถีบประตูบ้านและก็ลักพาตัวแฟนสาวของตัวเองครับปิดท้ายในปี สองพันสิบสอง ด้วยคดี พยายามข่มขืนซึ่งคดีนี้ถึงขั้นว่าต้องขึ้นโรงขึ้นศาลและเขาต้องเข้าคุกด้วยครับ ถึงจุดนี้ นิวคาสเซิล ไม่อดทนแล้วครับ สั่งยกเลิกสัญญาในปี สองพันสิบสาม หลังจากนั้นกราฟก็ดำดิ่งลงเลยครับ Nile Ranger ไปอยู่กับสวินดอนครับทีมในลีกวัน ซึ่ง มาตรฐานฟุตบอลมันอาจจะแตกต่างจากพรีเมียร์ลีกเขาก็ยังลงเล่นได้อย่างสบายๆครับ ยี่สิบสาม นัดยิงไป แปด ประตูแต่ว่าชีวิตนอกสนามยังคงเหมือนเดิมครับ top form อย่างต่อเนื่องไอ้เรื่องมาซ้อมสายไม่ไปรายงานตัวอันนี้จิ๊บจ้อยไปเลยครับหนักกว่าเดิมก็คือก่อคดีเพิ่มครับครั้งหนึ่งครับเขาเคยเรียกแท็กซี่ กลับบ้านแต่ว่าสุดท้ายนั้นจบลงด้วยการต่อยกระจกรถจนแตก แล้วก็ซัดคนขับแล้วก็ชกเข้าหน้าของคนขับแท็กซี่ จนสลบเหมือดเลยครับมาร์คคูเปอร์ กุนซือของสวินดอนในยุคนั้นเนี่ยนะครับบอกว่าโอ้โห หนักหน่วงเหลือเกินในการรับมือกับไนล์ เรนเจอร์นอกจากเรื่องนอกสนามแล้วในสนามนี่ก็หนักหน่วงไม่แพ้กันครับไม่เคยให้เกียรติเพื่อนร่วมงานไม่เคยให้เกียรติเพื่อนร่วมทีมไม่เคยให้เกียรติสโมสรเลย มาซ้อมก็สาย นะฮะหนีกลับก่อนโดยที่ไม่แจ้งสโมสร นะฮะ นอกจากนี้หนักสุดคือในช่วง pre-season สองพันสิบห้า สองพันสิบหก ครับหลังจากที่พักเบรกซีซั่นแล้วก็ต้องกลับมารายงานตัวเพื่อ เรียกความฟิตในการเปิดฤดูกาลใหม่ปรากฏว่าไนล์ เรนเจอร์ หายต่อมไปเลยครับ ไม่มีใครรู้ข่าวสารใดๆเลยหายไปเลยครับในช่วง pre-season สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก หลังจากนั้นเขาโดนยกเลิกสัญญาจากสวินดอนครับแล้วก็โยกไปอยู่กับแบล็กพูล แล้วก็เหมือนเดิมครับทุกอย่าง ที่เล่ามาเมื่อสักครู่ เกิดขึ้นเหมือนเดิมครับ วินัยหย่อนยานมาซ้อมสายไม่รายงานตัว และเป็นอีกครั้งที่เขาโดนยกเลิกสัญญาจากแบล็กพูลถึงตรงนี้เนี่ยนะฮะไนล์ เรนเจอร์เริ่ม รู้สึกสำนึกผิดขึ้นมาครับเขา เขียนข้อความคล้ายๆว่าเป็นจดหมายสำนึกผิดขึ้นมาครับเพื่อขอโทษในสิ่งที่เขา ทำลงไปตอนนี้เขารู้แล้วว่าชีวิตของเขานั้นถ้าเลือกทางเดินในการเป็นแก๊งสเตอร์ คงจะจบไม่สวยแน่ๆเพราะตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆในกลุ่มของเขาเริ่มเสียชีวิตไป สองสาม คนแล้วจากเรื่องของการเสพยาเกินขนาดบ้างแล้วก็ถูกยิงตาย จากการก่อเหตุทะเลาะวิวาทเรียกว่าเริ่มเห็นโลงศพแล้วหลั่งน้ำตาแล้วครับแต่ดูเหมือนไอ้ความซึ้งตรงนั้นไม่ได้ช่วยอะไรครับความวอดวายตามเข้ามาอีกครับ จนถ้ามาถึงเรื่องที่มันร้ายแรงที่สุดครับหลังจากนั้นไม่นานครับเขาก็ไปต่อยหน้าผู้หญิงคนหนึ่งครับในย่านสวินดอน สามหมัดเน้นๆ แล้วก็ต่อด้วยการสมรู้ร่วมคิดในคดีความฟอกเงิน ครั้งนี้เนี่ยถูกจำคุก แปด เดือนครับ แต่อยู่ในคุกจริงๆเนี่ยสามเดือนนะครับ เพราะว่าได้รับการอภัยโทษจากการสารภาพและก็ประพฤติตัวดี ต่อจากนั้นไม่นานครับ โอกาสมาถึงอีกครั้งจากเซาท์เอนด์ครับ ทีมในระดับลีกวัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเขาต้องลงสนามด้วยการมีกำไลข้อเท้าติด จี พี เอส ลงไปด้วยครับ เพราะว่ายังอยู่ในช่วงของการสั่งให้ติดตามพฤติกรรมอยู่ ทุกอย่างเริ่มกลับมาดีครับ สี่สิบห้า เกมกับเซาท์เอนด์เขายิงไป สิบ ประตู แต่สุดท้าย ก็โดนยกเลิกสัญญาอีกแล้วครับ และเหตุผลเดิมครับ วินัยหย่อนยาน ไม่ไหวจริงๆ ว่าว่าณตอนนั้นเนี่ยเซาท์เอนด์มีกองหน้าอาชีพเพียงแค่คนเดียวนะครับ นั่นคือ Nile Rangers แต่ความที่วินัยหย่อนยานแล้วก็มีเรื่องมีราวอยู่ตลอดเวลาเนี่ยเซาท์เอนด์ตัดสินใจยอมครับ ไม่มีกองหน้าก็ได้ สั่งยกเลิกสัญญาไปเลย เรนเจอร์ยอมรับว่า เขาเป็นคนที่แย่มากๆครับ ขี้เกียจเป็นขนเลยฮะ ไม่ ค่อยรักตัวเองเท่าไหร่ ทำในสิ่งที่มันผิดพลาดอยู่เสมอ เขาพยายามบอกตัวเองครับว่าเฮ้ย หยุดได้แล้ว เริ่มต้นใหม่สักที กลับไปเป็นนักฟุตบอลที่มันมีวินัยมากกว่านี้หน่อยได้ไหม พยายามครับ แต่สุดท้ายมันไม่เป็นผล มันอาจจะเป็นเรื่องของพฤติกรรมที่มัน ฝังลึกลงไปจนไม่มีใครสามารถทำให้เขานั้นกลับมาเป็นคนเดิมได้ ทั้งที่ผลงานในชุดเยาวชนนั้นโดดเด่นเหลือเกิน ถึงขั้นว่าถูกวางว่าเป็นตัวแทนของอลัน เชียเรอร์ ไม่ใช่แค่ในสโมสรนิวคาสเซิลนะครับ แต่ทุกคนมองไปถึงในระดับทีมชาติอังกฤษด้วยซ้ำไป แต่มันไม่เคยเกิดขึ้นเลยครับ เพราะว่าเขายังใช้ชีวิต เหมือนเดิมต่อไป ณ ปัจจุบันนะฮะ Nile Ranger มีสัญญากับสโมสร Spalding United ครับ ซึ่งเป็นทีมเล็กๆในลีกสมัครเล่น กับวัย ยี่สิบเก้า ปีของเขา ซึ่งมันเป็นช่วงเวลาที่ อาจจะต้องมานึกคิดกันอีกครั้งครับว่า สุดท้ายแล้ว เป็นตัวเขาเองครับที่ทำให้ชีวิตเป็นแบบนี้ แม้ว่าจะได้รับโอกาสมากมายหลายครั้ง แต่ก็เป็นตัวเขาอีกครับที่โยนโอกาสนั้นทิ้งเอง กับมือของเขาเองครับ มือที่เคย ทำเรื่องไว้มากมายครับ ตั้งแต่คดีเล็กจนถึงคดีใหญ่ และนี่แหละครับชีวิตของเขาครับ Nile Ranger แบดบอยเบอร์หนึ่งของวงการฟุตบอลอังกฤษครับอ่ะลองคอมเมนต์เข้ามาบอกหน่อยครับสำหรับผมไม่แน่ใจว่ามีแฟนๆนิวคาสเซิลดูในคลิปนี้อยู่หรือเปล่านะครับจำกันได้ไหมผมเชื่อว่าคงจำได้แหละนะครับ แต่ลองคอมเมนต์เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันหน่อยว่าว่ารู้สึกยังไงกับเด็กคนนี้นะครับสำหรับ Nile Ranger นะครับอ่ะฝากติดตามกันด้วยนะครับทุกช่องทางของเรานะครับทั้งใน YouTube Facebook Twitter Instagram นะครับรวมถึงช่องทางใน Podcast ด้วยนะครับ SoundCloud Spotify และก็ Apple Podcast เพียงแค่ search คำว่า Main Stand ครับวันนี้ไปก่อนครับเจอใหม่โอกาสหน้าครับสวัสดีครับ
ฝากช่องทางการติดตาม Main Stand ของเราเอาไว้ด้วยนะครับ ทั้งทาง Facebook Instagram YouTube Twitter Blockdit เว็บไซต์ และฝากติดตามพวกเราเพิ่มเติมได้ที่ SoundCloud Spotify Apple Podcast